เสี่ยแขกเมินส่งพระจันทร์ฉายชกขุนศึกเล็กครับหลายคนบอกว่าจากกรณีที่มีกระแส RWS อยากจะท้าพระจันทร์ฉายไปชกกับขุนศึกเล็กแต่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นผมเห็นว่าน่าจะเป็นโพสต์ของพี่เพชรบุญชูซะมากกว่านะครับเป็นคนประกบมวยของรายการ onelumpinee นะครับคือคนที่โพสต์มาแรกๆที่ผมเห็นเลยผ่านตาเลยคือคุณเพชรบุญชูนะครับพี่เพชรบุญชูออกมาโพสต์ครับเฮ้ยคู่นี้น่าจะน่าสนใจนะพระจันทร์ฉายกับขุนศึกเล็กครับนี่ตอนแรกเขาขึ้นไว้อย่างนี้นะครับและหลังจากนั้นก็มีข่าวมาตีบอกว่าจากกระแสที่ RWS อยากจะทาบพระจันทร์ฉายซึ่งผมว่าก็ ไม่ใช่ทางฝั่ง RWS หรอกนะครับที่อยากจะทาบเพราะว่าน่าจะเป็นทางฝั่งของพี่เพชรบุญชูซะมากกว่าครับอาจจะคิดกันเล่นๆนะครับบางทีคนก็ไปโจมตีกันมั่วซั่วครับแต่ว่าในมุมมองนี้ครับคือทางเสี่ยแขกก็เหมือนจะยืนยันชัดเจนเหมือนกันครับทางค่ายมีสัญญาอยู่กับศึกวันจะมาทุบหม้อข้าวตัวเองได้ยังไงยอมรับว่ายังจนอยู่ครับต้องทำมาหากินพึ่งพากับทางวันแชมเปี้ยนชิพที่ผ่านมาบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงบอสใหญ่ของวันก็ดีกับทางเขามาตลอดและมีแนวคิดในการทำมวยเหมือนกันจึงพร้อมร่วมงานกับทางวันในการสร้างมวยไทยให้ยิ่งใหญ่ไประดับโลกดังนั้นแล้วนะครับมวยคู่พระจันทร์ฉายกับขุนศึกเล็กจะไม่ได้ชกกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าค่าตัวเองก็ต่างกันเยอะพระจันทร์ฉายตอนนี้ก็ค่าตัวยืนพื้นที่2ล้านส่วนขุนศึกเล็กค่าตัวจริงๆขุนศึกเล็กนะครับผมก็เคยถามน้องอยู่ที่น้องไปชกในรายการonelumpineeนะครับขุนศึกเล็กก็ได้ค่าตัวประมาณสักแสนไฟแรก 100,000 บาทไฟที่2ก็150,000อันนี้คือค่าตัวของขุนศึกเล็กในการไปชกรายการวันแต่ในการชกมวยไทย5ยกของขุนศึกเล็กในค่าตัวอยู่ที่ 80,000 บาทนะครับก็ถือว่ายังไม่ถึงขั้นมวยเงินแสนหรอกครับเพราะว่า รายการยังไม่สามารถที่จะหาเงินไปจ่ายหรือว่าเทียบขึ้นให้เป็นค่าตัวไฟละแสนได้แต่ว่าหลังจากนี้ผมมองว่าขุนศึกเล็กน่าจะได้ค่าตัวไฟละแสนขึ้นแล้วนะครับในการต่อยมวยไทย5ยกก็ตามนะครับแล้วก็ถ้าหากเป็นมวยไทย3ยกของรายการวันเนี่ยเผลอๆขุนศึกเล็กอาจจะได้มากกว่าเดิมแล้วอาจจะมีสัก400,000ได้แล้วนะครับในการชกรายการวันแต่ว่าคงไม่ได้ไปชกหรอกเพราะบูมเองก็บอกว่าขอกลับมาสร้างกระดูกก่อนนะครับตอนแรกก็เคยไปชกที่รายการวันเหมือนกันนะครับonelumpineeสำหรับขุนศึกเล็กซึ่งนะครับเขาก็ชนะรวดนะแต่ว่าพอหลังจากนั้นขุนศึกเล็กก็คุยกับบูมนะครับบูมก็บอกว่าไม่เอาดีกว่านะครับเพราะว่าชกแล้วดูเหมือนว่าเอาเปรียบคนดูอันนี้คือจากใจของบูมเลยนะครับบูมบอกว่าสไตล์การชกของน้องขุนศึกเล็กเนี่ยดูว่าจะเอาเปรียบคนดูคนดูชกแล้วก็โดนด่านะครับบอกว่าไม่สู้บ้างบอกว่าเป็นมวยถอยบ้างถ้าไปชกแล้วโดนด่าอะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่ดีนะครับน้องอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับรายการonelumpineeสไตล์ยังไม่เหมาะสมก็ขอพักนะครับไม่ไปชกรายการonelumpineeนะครับขอเก็บกระดูกสร้างประสบการณ์ไปก่อนแล้วก็ไม่ได้ไปชกอีกนะครับซึ่งจริงน้องเองก็อยู่ที่สังกัดกลุ่มพลังใหม่นะจะไปชกตอนไหนก็ได้ครับถ้าพูดกันตามตรงนะจะไปชกตอนไหนก็ได้เลยนะครับตอนนี้ก็เพิ่งมาได้แชมป์เองซึ่งสัญญานะอาจจะไม่ได้ละเอียดเพราะว่าไม่ได้เข้าไปสู้ในรายการ RWS ตั้งแต่แรกนะครับต้องใช้คำนี้เพราะว่าน้องเองก็เหมือนจะโดนประกบมาเพราะเป็น super fight เท่านั้นแหละนะครับเป็นไฟพิเศษนะครับไม่ใช่นักมวยที่เซ็นสัญญาเข้าไปชกในรายการ RWS แต่ตอนนี้ถือครองแชมป์แล้วก็จะต้องรอป้องกันหรือว่าต่อสู้ในรายการนี้นะครับค่าตัวหลังจากไฟนี้ก็น่าจะ up เป็นหลักแสนแล้วมั้งนะครับแต่ว่าก็โชคดีหน่อยที่มันมีอัดฉีดมานะครับอย่างเช่นชนะคะแนนรับ 500,000 ชนะน็อกรับ1ล้านอะไรอย่างนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงเข้ามาพอสมควรครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟที่ดีครับสำหรับขุนศึกเล็กที่เพิ่งเอาชนะเพชรสยามได้แต่ความฝันที่อยากจะเจอกับพระจันทร์ฉายจริงๆพูดถึงน้ำหนักพระจันทร์ฉายก่อนพระจันทร์ฉายเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ราวๆประมาณสัก 125 ได้นะนี่คือเป็นน้ำหนักปล่อยๆเขานะครับประมาณสัก 56 กิโลไปถึง 60 กิโลอันนี้คือน้ำหนักของพระจันทร์ฉายแต่ว่าน้ำหนักที่สู้กันถ้าคู่นี้ได้สู้กันน่ะ122ก็น่าจะสู้กันได้อยู่แล้วครับน้ำหนักประมาณนี้ขุนศึกเล็กก็ปล่อยขึ้นไปอีกแต่ว่าอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นเลยเอาเพชรสยามก็ได้ไหมนะถ้า122นะครับเพราะน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าอย่างที่บอกครับส่วนสูง 163 ของพระจันทร์ฉายน่าจะเหมาะกับขุนศึกเล็กมากกว่านะครับที่รูปร่างไม่ได้หนีกันมากแต่กระดูกประสบการณ์นะพระจันทร์ฉายก็เป็นแชมป์โลกมวยไทยรุ่นสตรอมเวทอยู่ณปัจจุบันนักชกวัย 29 ปีครับก็น่าจะไม่ได้เกิดขึ้นหรือว่าจะเกิดขึ้นก็ต้องรอหน่อยหรือว่าขุนศึกเล็กต้องเร่งเครื่องหน่อยนะครับถ้าอยากจะไล่ล่าพระจันทร์ฉายจริงๆเพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งด่านครับถ้าอยากจะเพิ่มขยับน้ำหนักขึ้นไปส่วนรายการในไทยตอนนี้เห็นแวบๆบอกว่ามีวันชัยน้อยอยากจะเจอบ้างนะครับก็เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นรองเยอะแต่ทางงานเกียรติเพชรก็อยากจะเอาไปลองนะครับก็ต้องหาตัวมาแก้หน่อยแหละนะครับเพราะว่าเกียรติเพชรก็แพ้ไปในไฟล์ล่าสุดนะครับก็เสร็จกลุ่มพลังใหม่ไปก็เป็นข่าวๆที่นำมาฝากกันครับน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับพระจันทร์ฉายและขุนศึกเล็กในเร็วๆนี้ครับ